อ่ะก็เดี๋ยวเราเล่นกระบี่นะครับผมจริงๆอาชีพมันจะมีเยอะมากกว่านี้เนาะจากที่เรา test กันนะครับก็หลายๆ stream มีกระบี่มีล่มเนาะนะครับมีทวนนะครับมียาจกก็หมัดเมานะครับแล้วก็ มีขลุ่ยนะครับมีพัดแล้วก็จะมีอาชีพอีก3อันนะครับ3อันจะอยู่แบบ อีนี่เขาเรียกว่าไงแถวถัดมานะครับแถวถัดมาเป็นดาบเนาะแล้วก็ บูตึงนะครับแล้วก็นักฆ่า คนเล่นทวนเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกระบี่กันไปไอตอนที่เราสร้างตัวละครเนี่ยนะครับเราสามารถเอาแบบหน้าตาของเราเนี่ยมาเป็น preset ได้ด้วยนะ ที่แน่ๆคือมันแต่งได้เยอะมาก นะครับมันแต่งได้เยอะมากหน้าคิ้วตาจมูกปากก็มาลองกันดูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องในเกมนะครับว่าภาษาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เสียงพากย์นะครับผมก็ไม่ได้ฟังนะไม่ได้ดู stream คนอื่นเลยนะครับว่าเป็นยังไงมีประเมินใบหน้าด้วยว่ะผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพอแปลไทยปุ๊บ มันมีประเมินใบหน้าด้วยในโทรศัพท์ปะครับใช่ครับนี่ผมเล่นในมือถืออยู่นะ iPhone เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีแบบแนวโน้มนำโชคเกี่ยวปะเนี่ย <laughs> มีแบบอาชีพแนะนำด้วยเป็นนักปรุงยาอะไรเงี้ยก็คือแบบหน้าเราเหมาะกับแบบนี้เนาะ โอเคไปดูกันเลยอย่างเฟี้ยวมันจะมีเรื่องแบบ2โหมดนะครับ 2.5D เนี่ยมันก็จะเป็นมุมกล้องที่ fix นิดนึงแต่ถ้าเป็นแบบ 3D เนี่ยนะครับก็สามารถหันได้อย่างอิสระนะครับแนะนำให้เล่น 3D นะครับเดี๋ยวขอดูตั้งค่าก่อนนะเอ้ยมันต้องซ้อมให้เสร็จก่อนเนาะ มันต้องฝึกให้เสร็จก่อนถึงจะตั้งค่ากราฟิกได้นะฮะ มันตั้งได้มากกว่านี้เนาะ ว่าแต่นี่ก็เยอะแล้วนะเนี่ยสำหรับมือถืออะ <laughs> พี่เหล่ไปไหนเนี่ย <laughs> พี่จะเหล่ไปไหน พี่ยาไม่ได้เล่นกระบี่มานานมากเลยนะ มันดูต่อเนื่องดีนะเอาจริงๆอะแต่ว่า ผมมองว่าเล่นถ้าเล่นน่ะเล่นทวนนะถ้าแบบคนมาเล่นใหม่จริงๆอะแปลดีอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ต้องดูว่าเขามีตกหล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคไปต่อไปต่อโอเค ไม่มี ulti อันนี้คือ ulti ของมันนะครับ ปรับภาพได้แล้วมาปรับภาพกันดีกว่านะครับ ภาพมันดู กุ้ยกูส้มตุ๋ยมากเลยตอนนี้นะครับ สลับเป็น HD นี่อ่ะ HD อ๋อเดี๋ยวโหลดทรัพยากรก่อนแป๊บนึง เอาละนะครับเรามาปรับแต่งนี่ไงนะครับมันสามารถปรับ frame rate แบบอุ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย สูงมากแล้วก็ แบบสุดเลยแล้วกันนะครับจำนวนผู้เล่นเฮ้ยแบบก็สูงไปเลยสิ จำนวนพืชพันธุ์สูงละเอียดพื้นผิวเฮ้ยทำไมได้แค่นี้ Full HD ยังไม่เปิดเหรอโอ้ยตายเถอะ คุณภาพเงานะครับเอฟเฟกต์บ้าน เฮ้ยละเอียดพื้นผิวมันไม่สวยนะ ทำไมได้แค่นั้นล่ะไหนดูดิ เฮ้ย เฮ้นี่เหรอไม่สวยนะ What เฮ้ย เฮ้ยสวยสวยเฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าปรับไม่สวยนะเนี่ย สวยขึ้นเยอะดูดิ เฮ้ยยาลังกานี่ <laughs> เฮ้ยภาพสวยอยู่นะเฮ้ยสวยกว่าตอนที่ผมเล่นใน emulator บน PC อีกนะครับแบบซุมกุยลุยตุยมากอะดูดิ ซุมกุยลุยตุยมากอะ สวยอยู่ ปรับฟิลเตอร์ได้ด้วยเหรอเข้าแล้วเหรอเป็น closed beta ครับตอนนี้เอ้ยมีฟิลเตอร์ เปลี่ยนฟิลเตอร์ขนาดนี้ เป็นเหมือนเดิมมาดีแล้ว <laughs> เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ฟิลเตอร์19ภาพสดใส เฮ้ยโหหน้าพี่อมชมพูเลยแหละ นะครับเกมแนวไหนครับเป็น MMO ผสมกับผสม Hack and Slash นะครับมันต้องใช้ combo อะไรพวกนี้ในการแบบสู้นะครับเพราะว่ามันไม่มี auto มี auto แค่บางอย่างโอ้แต่เสียดายเสียงพากย์ยังเป็นภาษาจีนอยู่เนาะ
我带你来拜。
อันนี้ไม่เปิดโหมด PK ด้วยเนี่ย เฮ้ยอะ มีชั่วอิสระเปิดได้ตอนเลเวล37นะครับ ว้าว แปลได้ดีอยู่นะครับเล่นไป เฮ้ยภาพมันสวยภาพมันสวยกว่าตอนไอ้นี่มากเลยนะ ภาพมันสวยกว่าตอนที่ผมเล่นในบนคอมพิวเตอร์อีกนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะ ผมเล่นใน emulator นะตอนนั้นนะครับ โหกดง่ายด้วยนะครับกด3นิ้วได้ไหมตั้งค่า3นิ้ว gyro นะ เฮีย โอ้ยโอ้โหภาพแม่งสวยว่ะ
好了好了，不打了。
ถ้ามังกรพ่นน้ำ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่เกมนี้ได้อยู่นะปะชันยุทธเฮ้ยมา เจอคู่แล้วมาดิ มาผมบอกเลย เอ้ยมาว่ะ เจอคนว่ะถ้าเจอบอทจะมีไอ้นี่ครับ รูปดาบ ปกติถ้าเจอบอทอะมันจะขึ้นรูปดาบนะครับรูปดาบสีเขียวผมจำได้ อ่ะเฮ้ย เจอดาบอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิเจอบอทมันจะขึ้นรูปดาบสีเขียวด้านบนนะฮะหรือว่านี้แบบอ่อนเกินไป หรือเปล่า ตัว28เลยวะ หรือว่าเป็นรอบแรกอยู่ปะ แมตช์แรกอยู่อะไรอย่างงี้ปะ
务必小心谨慎。
เฮ้ยนี่ ลง dungeon ครับทุกคนนี่คือ dungeon นะครับ
你是谁啊？
有消息说，
คือบอกก่อนเลยใครที่จะลง
辽人有意拉拢中原绿林。
dungeon เนี่ยลงคนเดียวไม่ไหวแน่นอนต้องมีเพื่อนลงนะครับแล้วเวลาจับคู่เนี่ยนะฮะก็จะ
走着瞧。
finding มาให้เราเองเลยนะครับ ค่อนข้างดีไม่ต้องแบบว่ามีเพื่อนเปิดจริงผมว่าน่าจะจับคู่หาคนลง dungeon ง่ายกว่านี้นะครับอันนี้บอสตัวแรก เจียอะไรวะเจียเฮงเจียเซงฮง <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ชื่อมันนะเล่นเซิร์ฟจีนมาก็เพิ่งรู้ชื่อมัน
谢前辈，走上几招吧。
ตีไปเลยแล้วกันโอ้เพื่อนในตี้คือ damage ดีมากอะดูดิ คนที่ทำ damage เยอะๆเนี่ยนะครับจะขึ้นทางด้านขวาเลยตัวผมเนี่ยยังเวลน้อยอยู่ โห damage ต่ำสุดเลยเนี่ย M Channel <laughs> โอเคบอสตัวแรกตายก็เปิดกล่องรับของไปเลยครับ
痛快，老夫挡你不住，
ปึ้งเนี่ยพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับก็ต้องหาจากใน dungeon อะไรประมาณนี้แหละ
看着江湖又是一番风起云涌了。
อ่ะไปบอสต่อไปก็ต้องเดินผ่านพวก monster เดี๋ยวลากไปก่อนแล้วกัน นะครับ ลากไปก่อนเลยมาตีทีเดียว
来人呐，快拦住他们！
เฮ้ยคนนี้ก็เป็นกระบี่เหมือนเราเลย นะ ตีไปตีไป
你们可知龙虎山在江南的威名？
โหเขา damage แรงมากอะแต่ละคนสุดยอด บอสตัวแรกไม่มี
你们要找我，
mechanic อะไรมากนะครับฆ่าง่ายตอนนี้อยู่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยนะครับบอสมันโหตายยากมากๆเลยอ่ะแต่ดูตัวนี้ดูนะครับตัวนี้จะมีอีกร่างหนึ่งออกมา
别上。少废话！我是殷庄主，不是殷姑娘。
โอ้โห ถือว่าเร็วถือว่าเร็ว โอเค <coughs> โอ้โห นี่ไงนี่ไงจะมีอีกตัวหนึ่งออกมานะครับ แต่ไม่ทันหรอก คนในตี้ผมน่าจะแบบว่าใส่ยับอ่ะนะ
下吧，
ใส่ยับอ่ะ เปิดกล่องไปครับอันนี้ต่อในนี้เราสามารถกด
有点意思，
auto ได้นะ
不愧是八荒后起之秀。
ครับ
不打了，
อุ้ยต้องมีอุปกรณ์ให้ถึงตามเลเวลที่เขากำหนดนะถึงจะ
我带你们去见我爹。
auto ได้โอ้โห คือเอาชัวร์ auto แล้วผ่านแน่อะไรเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นในบอสตัวสุดซุย นะครับ อันนี้มี3ตัวคือเอาง่ายๆคือ mechanic ของบอสต่างๆอ่ะมันดูง่ายเดาง่ายนะครับ ดูแค่ วง skill ของบอสก็ได้นะเวลาบอสที่ตีเนี่ยมันไม่ได้แบบตีทันทีเนี่ยมันจะมีวง skill ก่อน
再不是我们这群老家伙了。
นะครับก็ผ่านง่ายมากมาย แต่ถ้ามาลงคนเดียวผมก็คิดว่าผมน่าจะนานพอสมควรนะฮะ ตายโอเคครับก็เคลียร์ dungeon
我等虽为绿林，
dungeon เวล28 นั่นเองนะครับ
但也知家国大义。少侠放心，老夫定会嘱咐信阳，
โอ้โห ดู damage เราทำได้น้อยมากอะ
好生约束。
多谢七爷高义。
多谢七爷高义。
แต่เรื่องของการฟื้นฟูเดี๋ยวทำไมเราฟื้นฟูได้เยอะจัง โอเคครับได้ของมาก็กดใส่เลยโอเคจบแล้วเขาออกกันหมดแล้วอะ <laughs> คือเขาออกกันหมดแล้วโอเคครับเดิน quest ต่อโอเวอร์เอาไป39เลยอะ dungeon ที